ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่เจ็ดพฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีภาพออกมาแล้วกับปราสาทตาควายที่เป็นของไทยเรานะครับเรียกว่าทั่วโลกนั้นจ่อลงดาบเพราะเขมรครับมีการดัดแปลงสภาพเรียกว่าทรุดกลางป่ากันเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันตอนนี้มองยังไงก็ไม่เหมือนตัวปราสาทแบบเช่นเดิมและเราเองก็ยื่นคำขาดครับว่ามันเป็นของไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังรวมไปถึงอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนครับที่ฮุนเซนตอนนี้หงายหลังหงายท้องหงายไส้เพราะมีการขนเสบียงข้ามแดนทะลักอย่างต่อเนื่องซึ่งไทยเราตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบีบให้จนตรอกกับฝั่งของเขมรครับแต่ว่าทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนตามพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราครับเรียกได้ว่าผมเองจะมาไล่เรียงตั้งแต่พื้นที่ปราสาทตาควายครับที่มีการอัปเดตออกมากับภาพล่าสุดซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับภาพปราสาทตาควายของไทยเรานั้นกลายเป็นว่าตาข่ายเนี่ยกางบดบังทัศนียภาพเต็มไปหมดเลยเต็มป่าไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าใบเอ่ยตาข่ายเอ่ยหรือแม้แต่ใช้ตัวปราสาทเนี่ยเป็นฐานที่มั่นทางทหารด้วยซึ่งงานนี้ที่เราได้เห็นภาพออกมาครับก็เป็นเพราะว่าคุณหญิงฮุนชีนานโดยเป็นน้องสาวของฮุนเซนเองครับได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารและก็ประกอบพิธีสักการะบูชาณปราสาทตาควายที่เป็นของไทยเรานะแล้วทหารเขมรครับก็มีการลงคลิปทำบังเกอร์ใหม่แต่ว่าไทยเราก็ยืนยันออกมาแล้วครับว่าปราสาทตาควายนั้นมันเป็นของไทยเราซึ่งตอนนี้ทางกองทัพเนี่ยก็เตรียมพร้อมและก็วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะยึดคืนด้วยวิธีใดซึ่งเราจะบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นความลับของยุทธวิธีทางทหารแล้วไม่สามารถบอกได้เลยว่าเราจะทำยังไงกับการเอาปราสาทตาควายกลับคืนมาตอนนี้ถามว่าได้เห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสยากไหมที่เราจะได้กลับคืนโอ้โหเป็นโอกาสยากมากนะครับซึ่งเขมรก็กำลังพยายามบูรณะหลายต่อหลายอย่างโดยเฉพาะบันไดทางขึ้นจากฝั่งของเขมรนะครับที่ขึ้นมาตัวปราสาทตาควายก็เรียกว่าทำบันไดดิบดีเลยนะครับแต่ว่าฝั่งไทยเรายังเป็นเส้นทางธรรมชาติอยู่เราก็เข้าพื้นที่ยากหน่อยแต่ว่าฝั่งเขมรครับทำบันไดเดินมาแบบสบายครับมีราวเหล็กมีราวกั้นนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาสามารถเติมกำลังได้เร็วพอเวลามีเหตุปะทะกันมีเหตุตึงเครียดกันเนี่ยเขมรก็จะมีเส้นทางส่งกำลังบำรุงเนี่ยสะดวกกว่าเรามากแล้วจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็เห็นแล้วเจ็บใจแทนทั้งตัวปราสาทเอ่ยที่มีกระสอบทรายกระสอบบังเกอร์เนี่ยปิดทุกรูนะครับรวมถึงตาข่ายเชื่อว่าจะเอามาใช้ไว้ป้องกันโดรนเขมรก็มีการคลุมไว้เนี่ยรอบตัวปราสาทเลยซึ่งมันก็เป็นการชี้ชัดนะครับว่าฝั่งของเขมรฝั่งของฮุนเซนเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะเข้ามายึดตัวปราสาทได้เพราะมันเป็นจุดเดียวที่เขมรยังได้เปรียบไทยเราอยู่ในตอนนี้กับเรื่องของปราสาทตาควายแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่นำมาต่อรองกับไทยเราด้วยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะว่าฮุนเซนเนี่ยเขาจะนำเอาปราสาทตาควายเนี่ยมาต่อรองเหมือนเดิมก็เป็นเหตุผลที่ว่า กางตาข่ายป้องกันโดรนเนี่ยรอบตัวปราสาทเพราะกลัวจะเสียไปไทยเราเองก็อยากจะเอาคืนเต็มทีนะครับแต่เราตอนนี้เนี่ยยังใช้กำลังไม่ได้เลยซึ่งก็เป็นรายงานล่าสุดเหมือนกันนะครับจากกลาโหมฝั่งไทยเราที่ออกมายืนยันหนักแน่นว่าในส่วนของปราสาทตาควายนั้นเนี่ยมันอยู่ในเขตแดนไทยเราชัดเจนพร้อมกับระบุว่าการแก้ปัญหาครับจะใช้หลักสันติวิธีผ่านกลไก เจ บี ซี อาร์ บี ซี เป็นเป็นอันดับแรกก่อนเว้นแต่เกิดอุบัติเหตุจนต้องใช้กำลังซึ่งจะเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะใช้กับเขมรในห้วงเวลานี้และที่สำคัญครับเรามีการยื่นคำขาดให้กับเขมรไปว่าต้องถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ก่อนเนื่องจากกัมพูชานั้นยังเล่นลูกตุกติกไม่เลิกนะครับพร้อมกับเน้นย้ำให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันโดยฝ่ายไทยเราเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการเก็บกู้ในแผ่นดินไทยของเราก่อนนะครับห้าพื้นที่นำร่องและก็ยังมีการอัปเดตความคืบหน้าในการสร้างรั้วด้วยนะครับว่าฝ่ายไทยเรามีความจำเป็นต้องเริ่มสร้างรั้วแนวชายแดนในรูปกึ่งถาวรในพื้นที่แนวเขตเส้นตรงตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรซึ่งรั้วครับก็จะเป็นแบบทึบด้านล่างแล้วก็โปร่งด้านบนพร้อมกับติดตั้งลวดหนามและที่สำคัญไปกว่านั้นครับการที่เราไม่ใช้ความรุนแรงแบบนี้เป็นสิ่งที่นานาชาตินั้นให้การชื่นชมไทยเรามากๆว่าเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนะครับการใช้กำลังเนี่ยจะเกิดขึ้นในกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาจากกระทรวงกลาโหมของไทยเรานะครับว่าตอนนี้เรายังไม่ยอมรับว่าเขมรยึดปราสาทตาควายเอาไว้ได้แต่ตอนนี้เนี่ยในทางแบบปฏิบัติจริงๆเขมรก็ยังครอบครองตัวปราสาทไว้อยู่นะครับเราเข้าไปไม่ได้เข้าไปชมไม่ได้เข้าไปลาดตระเวนไม่ได้ถ้าเกิดพูดแบบไม่เป็นทางการเนี่ยก็เป็นเขมรที่ยึดได้อยู่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ยอมก็ตามแต่เขมรก็มีการยึดซึ่งวิธีเดียวหลักๆนะครับที่ผมเชื่อว่าเขมรจะยอมก็ต้องใช้กำลังแต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แข็งกร้าวไปหน่อยแต่มันก็เป็นวิธีดีที่สุดของการเจอกับเขมรนะครับถ้าเกิดเราไปเจรจาเนี่ยเชื่อว่าสิบปีเป็นอย่างต่ำครับผมยังย้ำคำเดิมนะว่าสิบปีเราถึงจะเจรจากับเขมรเรื่องแนวเขตแดนเนี่ยคืบหน้าเผลอๆเนี่ยอาจจะไม่คืบหน้าเลยก็ได้นะครับอาจจะมีการปะทะกันต่อในอีกสิบปีอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้ปราสาทตาควายนั้นเราจะมีวิธีกำหนดการแก้ไขอย่างไรกันบ้างเขมรจะมีการยอมไหมก็ต้องรออัปเดตกันส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เขมรอยากได้เหลือเกินกับเฉลยศึกทั้งหมดสิบแปดคนล่าสุดครับมีกระแสข่าวมาว่ากองทัพบกนั้นได้ประสานงานไปยังกองบัญชาการป้องกันชายแดนตราดให้เตรียมความพร้อมปล่อยตัวเฉลยศึกจำนวนสิบแปดรายนะครับจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีในวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้ซึ่งเรื่องราวนี้ครับโฆษกกองทัพบกเองก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าการส่งคืนสิบแปดเฉลยศึกนั้นยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาครับและก็เตรียมการโดยเวลาที่อาจเป็นไปได้ก็คือต้องหลังจากมีการถอนอาวุธหนักในเฟสที่หนึ่งจบแล้วและก็กัมพูชานั้นต้องไม่ขัดขวางการกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่เราดำเนินการอยู่ในตอนนี้และก็มีรายงานว่าคณะผู้สังเกตการอาเซียนได้มีการประเมินการถอนอาวุธหนักของฝ่ายกัมพูชาซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่สิบพฤศจิกายนหลังจากเขมรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฝ่ายไทยเราก็จะมีขั้นตอนดำเนินการถอนอาวุธหนักออกเหมือนกันนะครับและก็คาดว่าจะมีการส่งตัวเฉลยศึกในวันที่สิบสองหรือว่าสิบสามพฤศจิกายนนี้โดยจะส่งตัวในชายแดนจันทบุรีตราดเนื่องจากตามกฎของการส่งเฉลยศึกนั้น จะต้องไม่ส่งในพื้นที่การสู้รบเดิมและที่สำคัญครับโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกมาบอกว่าการที่เราคุมตัวเชลยศึกเอาไว้เป็นระยะเวลานานนั้นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของอนุสัญญาหรือว่าข้อกฎหมายระหว่างประเทศด้วยแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับกัมพูชาเขมรเนี่ยก็ต้องยอมรับก่อนว่าจะทำตามเงื่อนไขสี่ข้อที่เราเสนอไปทั้งเรื่องถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นปราบสแกมเมอร์แล้วก็จัดระเบียบพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วแล้วก็ยืนยันออกมานะครับว่าทุกอย่างนั้นจะเป็นรูปธรรมภายในวันที่สิบพฤศจิกายนนี้แล้วจากรายงานเพิ่มเติมครับสิ่งที่เขมรซีเรียสมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องของการปิดด่านชายแดนซึ่งเรื่องนี้ครับไทยเราก็ยังยืนยันว่าไทยจะไม่มีการเปิดด่านแน่นอนเขมรก็อดอยากอดตายอย่างต่อเนื่องโดยก็ตรงกับทางฝั่งของพลโทมาลีโสเจตาครับเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเองออกมาแถลงการนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขมรก็จะเริ่มดำเนินการถอนอาวุธหนักตามแนวชายแดนในเฟสที่สองแล้วในวันที่แปดพฤศจิกายนภายใต้การตรวจสอบของคณะผู้สังเกตการอาเซียน เอ โอ ที หลังจากที่มีการถอนอาวุธหนักรอบที่หนึ่งไปเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเราก็ยังยื่นคำขาดคำเดิมนะครับถ้าเกิดว่าสิบสองพฤศจิกายนนี้เขมรถอนอาวุธหนักและก็ยังถอนไม่หมดเนี่ยคือจรวดหลายลำกล้องและก็ปืนยิงระยะไกลถ้าไม่หมดเราก็ไม่ปล่อยเชลยศึกโดยเด็ดขาดแล้วยังมีการพูดง่ายๆด้วยนะครับว่าหากว่าเขมรดำเนินการตามข้อหนึ่งข้อสองแบบเป็นรูปธรรมแล้วก็จะมีการปล่อยเชลยศึกให้ทันทีงานนี้เขมรก็ต้องยอมนะครับถ้าเกิดไม่ยอมมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณไม่คิดถึงทหารชั้นผู้น้อยเลยนะที่ถูกจับมาทั้งที่คุณอยากได้สันติภาพเนี่ยคุณก็ต้องทำแบบที่เราเสนอไปก่อนซึ่งเขมรก็ไม่ได้มีการเสนออะไรมานะครับพร้อมที่จะทำตามทุกอย่างแต่เราจะไปไว้ใจไม่ได้เหมือนเดิมนะครับปากว่าตาขยิบสำหรับเขมรเองคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียงสี่สิบเก้าประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเชื่อใจอะไรไม่ได้เลยแต่ที่แน่ๆครับสิ่งที่เราเชื่อใจได้ก็คือล่าสุดนั้นไทยของเรามีการล้มเสาสัญญาณตั้งห่างชายแดนเพียงแค่ยี่สิบห้าเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นจุดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้โทรหลอกคนไทยของเรากว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ครั้งก็เป็นการล้มเสาสัญญาณโทรศัพท์แห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วห่างจากแนวชายแดนเนี่ยยี่สิบห้าเมตรคือใกล้มากนะครับยี่สิบห้าเมตรซึ่งจากการตรวจสอบครับพบว่าเสานี้เนี่ยถูกส่งสัญญาณออกไปถึงประเทศเพื่อนบ้านและก็ถูกกลุ่มมิจฉาชีพนั้นหลอกคนไทยมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ครั้งคือเราก็จัดการแบบเสร็จสรรพนะครับปิดช่องทางการทำเงินของฮุนเซนได้อีกช่องทางหนึ่งจนทำให้ยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับก็คือล่าสุดนั้นทหารพรานของเราครับมีการสกัดจับสินค้าสามกระสอบซึ่งก็เป็นไส้กรอกเอยลูกชิ้นเอยน้ำหนักรวมกันเนี่ยห้าสิบกิโลกรัมโดยเป็นการเตรียมลักลอบข้ามแดนจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งก็คาดว่าจะส่งป้อนตลาดฝั่งกัมพูชาเองแต่ว่าถูกเราเนี่ยดักจับเอาไว้ก่อนซึ่งก็เป็นบริเวณพื้นที่ ไร่อ้อยบ้านหนองปลือนะครับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยเราเนี่ยตรวจพบกระสอบบรรจุไส้กรอกและก็ลูกชิ้นจำนวนสามกระสอบครับซุกซ่อนไว้ห่างจากแนวชายแดนประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรซึ่งก็คาดว่าเตรียมลักลอบนำออกนอกราชอาณาจักรไทยของเราไปยังฝั่งของเขมรเองแล้วการลักลอบนำอาหารแปรรูปออกนอกประเทศจำนวนมากเช่นนี้นะครับก็อาจจะมีความต้องการสูงกับตลาดของเขมรหรือว่าอาจจะเกิดภาวะขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคในพื้นที่แนวชายแดนฝั่งกัมพูชาก็เรียกว่าอดอยากปากแห้งกันอยู่ตอนนี้นะครับรีบที่จะขนเสบียงข้ามแดนทันทีแต่ก็ดีที่เราสามารถยึดคืนเอาไว้ได้อย่างที่บอกเลยครับเหตุผลหลักๆของฮุนเซนและก็เขมรนั้นก็คืออยากเปิดด่านอยากข้ามมาทำงานที่ไทยเราอยากที่จะขายสินค้าให้ไทยเราและก็นำเข้าสินค้าจากไทยเราถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยก็ต้องอดอยากกันต่อไปซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวมารอดูกันนะครับพอเราส่งเชลยศึกเสร็จปั๊บเขมรจะมีท่าทียังไงกันบ้างถ้าเกิดมีท่าทีที่ไม่เป็นมิตรเนี่ยเราก็พร้อมที่จะตอบโต้ทันทีเหมือนกันยังไงรออัปเดตติดตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย